สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานานะครับ มาดูวิธีการนะครับเลือกยางอะไหล่นะครับแล้วก็วิธีการดูแลยางอะไหล่นะครับพอดีมีนานา เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในเพจนะครับสอบถามเข้ามากันเยอะมากใน inbox นะครับ ผมตอบด้วยการพิมพ์ไม่ไหว นะครับขออนุญาตทำเป็นคลิปแล้วกันนะครับแล้วจะได้ส่งลิงก์นี้นะครับให้กับนานา ทุกท่านนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับในส่วนของยางอะไหล่ที่ใช้ในรถของผมนะครับก็คือเจ้าขาวอ้วนจอมมอมแมมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะนะตามผมไปเลยนะครับ สำหรับยางอะไหล่ของผมนะครับผมจะเลือกยางอะไหล่นะครับที่มีคุณสมบัติ ที่เท่าเทียมนะครับเท่าเทียมนะนะครับไม่ได้เหนือกว่านะครับอาจจะด้อยกว่านิดหน่อยนะครับกับยาง ที่เราใช้อยู่จริงนี่คือยางที่ผมใช้อยู่จริง นะครับยางที่ผมใช้อยู่จริงก็คือ บี เอฟ Goodrich นะครับ All Terrain ที เอ ตัวนี้นะครับเป็น Go สอง นะครับส่วนยางอะไหล่ของผมจะเป็นตัวนี้ นะครับเป็น Bridgestone นะครับ Dueler เอ ที หกเก้าเจ็ด นะครับสาเหตุที่ผมไม่ได้ใช้ บี เอฟ Goodrich นะครับเหมือนกันก็เพราะว่า ยาง บี เอฟ Goodrich เนี่ยที่เป็น ยู เอส เอ นะครับ ที่เป็นแยกแบบเส้นเดียวเนี่ยหายากมากแล้วก็มีราคาสูงมากๆนั่นเองนะครับผมก็เลยเลี่ยงมาใช้เป็น Bridgestone Dueler นะครับ เอ ที หกเก้าเจ็ด ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่หาง่ายนะแต่ว่าผม มองว่าตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติในการใช้งานเนี่ย เ, เพียงพอ นะครับที่จะใช้ทดแทนกับเจ้า บี เอฟ จี นะครับ Go สอง ได้นั่นเองนะครับ บี เอฟ จี Go สอง ก็คือ บี เอฟ Goodrich All Terrain ที เอ Go สอง นะครับก็คือเขาเรียกกันประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะพาน้ำมาดูใกล้ๆนะครับตัวนี้จะเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ กระทะก็จะเป็นกระทะเดิมนะนี่เป็นกระทะเดิม นะครับ ที่เป็นของ มากับป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางเป็น Bridgestone Dueler เอ ที หกเก้าเจ็ด ตัวนี้นะครับสเปคนะครับอ่ะพาน้ำมาดูสเปคกันก่อนสเปคอยู่ตรงไหนเนาะอ่ะตรงนี้นะครับนานาเห็นไหม น่าจะเห็นกันอยู่นะสองหกห้าทับห้านะครับ อาร์ สิบเจ็ด หนึ่งหนึ่งสอง เอส นะครับ นี่เป็นหกเก้าเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับส่วนปีนะครับปีจะเป็นตัวนี้ นะครับ สัปดาห์ที่สี่สิบสองปีสองพันสิบเจ็ดก็เนิ่นนานเลยทีเดียวนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ เจ้า Dueler นะครับ เอ ที หกเก้าเจ็ด ตัวนี้ก็ไม่ใช่จะหาง่ายๆนะครับสำหรับปีใหม่ๆที่จะแยกอยู่เส้นเดียวนะครับพอดีพักพวกหามาให้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับแต่ก็ใกล้เวลาแล้วล่ะนะครับที่จะได้ทำการเปลี่ยนไปเป็นเส้นใหม่ นะครับ หลักการดูแลนะครับ นานาจำเป็นจะต้องนะครับปล่อยเขาลงมานะครับปล่อยเขาลงมาแล้วก็ทำการทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คยังไงตรวจเช็คอย่างนี้ฮะ นี่ นานาต้องทำการตรวจเช็คหน้ายางนะครับว่าหน้ายางนี้แตกลายงาหรือยังนะครับ ใกล้ๆนะครับ นี่ นะครับ ตัวเนื้อยางเนี่ยจะต้องไม่แตกลายงานะครับลักษณะนี้ นะครับตัวนี้ยังไม่เคยลงพื้น ไม่เคยลงพื้นเลยแม้แต่ แม้แต่เมตรเดียว นะครับตรงนี้นะครับนี่สังเกตที่ตรงนี้นะฮะ จริงๆยางอะไหล่ของผมผมเปลี่ยนมาสามเส้นแล้วนะนี่เส้นที่สาม นะครับเป็น Dueler เอ ที หกเก้าเจ็ด หมดเลย นะครับ แต่ตัวนี้จะแปลกกว่าเพื่อนหน่อยตัวนี้จะเป็นหน้าขาวเนาะเขาเรียกตัวหนังสือสีขาวส่วนสองตัวที่ผ่านมาจะเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือสีขาวเพราะว่าตัวหนังสือสีดำจะไม่มีผลิตแล้วนั่นเองนะครับก็เลยได้เป็นตัวหนังสือสีขาวมาแต่ก็ แมทอยู่ฮะ ถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนนะก็จะแมทกับตัว อ่า บี เอฟ Gurit นะครับที่เป็นหน้าขาวตัวนี้นะครับประมาณนี้ นะครับแต่ก็ยังไม่ได้เคยเปลี่ยนเลยนะนะครับนี่ก็เป็นชุดที่สามแล้วเป็นเส้นที่สามไม่ใช่เป็นชุดที่สามนะครับเป็นเส้นที่สามนะครับนี่ให้นะตรวจสอบนะครับนี่ จะต้องไม่แตกลายงา นะครับ ประมาณนี้ส่วนการจิกยางนะครับก็คงใช้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ายางที่มีอายุเยอะๆหน้ายางเขาจะแข็งนะครับแต่ให้นานาเช็คว่าเขาไม่แตกลายงา นะครับลักษณะนี้การ อัดลมนะครับของยางอะไหล่นะครับนานาจะต้องอัดไว้ที่ สี่สิบ พี เอส ไอ ต้อง สี่สิบ พี เอส ไอ เท่านั้นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลมยางเนี่ยออกเยอะเวลาที่เราจะใช้งานเขาจริงๆนะครับแต่ ลมยางเนี่ยจะต้องเป็นเนี่ยฮะ นานาเห็นจุกลมก็จะรู้แล้วนะครับต้องเป็นไนโตรเจน นะครับไนโตรเจนที่ยังไงนะครับไนโตรเจนก็คือเขาจะ ตัวลมเนี่ยเขาจะออกน้อย นะครับแล้วก็การเช็คเนี่ยก็จะใช้เวลาเยอะขึ้นนะครับถ้าหากใช้ขอไปครับถ้าหากนานาใช้ลมแบบธรรมดาเนี่ยลมเขาจะออกออกค่อนข้างเยอะนะครับจะต้องมีการเช็คบ่อยมากนั่นเองนะครับผมใช้เป็นลมไนโตรเจนอัดไว้ที่ สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับลักษณะนี้ส่วนกระทะนะครับหนึ่งนานาก็ดูแลกันไปก็สุดแล้วแต่นะครับหากนานามีเวลา นะครับประมาณนี้โอเคนะครับก็ ถึงรอบนะครับที่ผมจะต้องดูแลเขาแล้วนะครับ จริงๆผมจะ ยกยางอะไหล่ลงมาทุกๆ สี่หมื่น กิโลนะครับ หรือว่าทุกรอบที่ผม ล้างช่วงล่างแบบละเอียดนะครับ ซึ่งผมจะล้างช่วงล่างแบบละเอียดเนี่ยทุกๆประมาณสัก สี่หมื่น กิโลนะครับ ผมก็จะปล่อยยางอะไหล่ลงมานะครับ เพื่อเพื่อที่จะให้ตัวรอกรอกในการยกยางอะไหล่เนี่ยได้ทำงานบ้างนะครับ แล้วก็จะถอดเขาลงมาทำความสะอาดนั่นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับอ่ะโอเค ขั้นตอนถัดไปนะครับ นานาก็ยกยางอะไหล่นะครับ ขึ้นไปร้อยที่รอกนะครับ แล้วก็ติดตั้งไว้ที่เดิมนะครับยางอะไหล่จะต้องมีนะครับ นานาทุกท่าน นะครับ ไม่ห้อยไว้ก็เอาไว้บนกระบะนะครับ แต่จะต้องมี นะครับ ต่อไปนะครับ นานาทุกท่านสำหรับขั้นตอนการยกยางอะไหล่ขึ้นนะครับ ให้นานานะครับทำการร้อยนะครับ แล้วก็ยกตัวยางอะไหล่ขึ้นลักษณะนี้ นะครับ ให้ลอยจากพื้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นานาปล่อยเขานิ่งก่อนนะครับ อ่า ให้นิ่งลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนานานะครับ ค่อย อ่า ยกตัวรอกขึ้นนะครับ ลักษณะนี้เพื่อไม่ให้ตัวโซ่เนี่ยนะครับ หรือว่าตัวยางอะไหล่เนี่ยล้างนะครับ ล้างกับตัวรอกนั่นเองนะครับ หลังจากที่นานายกขึ้นแล้วนะครับ ก็ ก่อนที่จะถึง นะครับ ก่อนที่ตัวยางนะครับ ตัวยางบริเวณนี้ นี่ ที่จะถึงบริเวณคานนะครับ ให้นานานะครับ หยุดสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัวยางเนี่ย นะครับ หยุดการ ให้ตัวนะครับ ก็คือไม่ให้เขาหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับ ให้เขานิ่งลักษณะนี้ นะครับ ต่อจากนั้นนานาค่อยขันล็อก นะครับ ก็คือขันตัวรอกเนี่ยขึ้นไปนะครับ และอัดให้แน่นเลยนะครับ หลังจากที่นานานะครับทำการยกยางอะไหล่ขึ้นไปแนบสนิทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ ขันตัวรอกนะครับ อัดล็อกนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวยางเขาก็จะแน่นลักษณะนี้นะครับนี่ นะครับ แน่นๆเลยนะครับ ให้นานานะครับทำการหา cable tie นะครับ มาล็อกตัวโซ่นะครับ โซ่ของรอกนะครับ ขึ้นไปลักษณะนี้ นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวโซ่เนี่ยเขาลอยลงมานั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเขาจะขนาดหรือไม่ก็ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าอย่าอย่าให้ตัวยางเนี่ยนะครับ ฝืนฝืนกับตัวรอกนะครับ ไม่งั้นรอกจะมีปัญหาได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะนานา เอฟ ซี ที่สอบถามผมเข้ามาใน inbox นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ